เผื่อที่อนามัยกาแฟกับต้น
ขอแต่งตัวธรรมดาก่อนนะตอนนี้ดูแบบ
นี่เขาได้แล้ว
โอเคเอาสายยันแต่งตัว
ขัดแต่งหน้า
แล้วหนูเอาอะไรอีกไหมลูก
ธรรมดาทุกคนมาดูสายยันทำอะไรกัน
เอาอะไรหนังสืออ่ะ
เอาแล้ว
สีดำก็ได้เลย อันนี้เสียใช่ไหม
ของผม
เอาอะไร
เอ้ยหรือว่าของฉันมีแล้วอันเนี้ยจะเอาให้พี่หมิวอันหนึ่ง
จำไม่ได้แล้ว <laughs> เอาแล้วแม่
สีดำก็ได้เลย
เอาอันนี้เลยไม่ต้องใส่ที่สำเครื่องใส่
ใหญ่กำลังสนุก โยเลือกได้มีอะไรให้แม่ไปขายได้มั่งดูดิ
เออ อันนี้ เปล่า
นี่กระจกขายซะ
อันนี้
อันนี้คัตเตอร์
อะไร
อันนี้กระจกเท่าไหร่นะ
30 ได้ขายได้
หวีขายได้
ตลับแป้ง
สวยไหมโอ้มีเห็นยัง
เขาขาย 10 บาทได้10 บาทหมดแหละ
อุ้ยสายยันมาแล้วสายยันมาแล้ว
มันเป็นปิ่นได้นะ
เดี๋ยววายุเขาจะตั้งราคาเองวายุเขาเป็นพ่อค้า เตรียมแล้ว
เลือกนี่น่ารัก นั่งนี่เร็วลูกนั่งดูกัน
เ
นั่งนี่เร็ว
เฮ้ยอันนี้ก็ขายได้นะแม่
ดูมาเร็วนี่
ครับครับ ครับ
ดี๋ยวก็จะเลย
น้ำเหมียวนี้ก็ได้นะขายได้
โอเคครับ นี่ไงโอ้แยกกว่านี้
กระจก ขาย
น่ารักโยนี่น่ารักมากเลย
เอาแล้วนั่งแล้วพ่อค้านั่งแล้วทุกคน
ปากกาแม่สวยดิ
โยมาดู
มาดูที่มีหลายอย่างเลยทุกคนดูนี่ เต็มเลย
น่ารักไหม
เนี่ยปากกาขายได้นะชอบอันนี้
นี่อะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อันละเท่าไหร่
เหมือนกันเลย
เก็บก่อนเลย
ล่ะ
อันนี้สำหรับ
เนี่ย
สำนักงานอ่ะ
อันนี้ก็คือ
น่ะสำนักงานน่ารักอ่ะ
เนี่ยมันก็มีเป็นแบบ
มีปากกาด้วยนะ
แต่อันนี้คือสมุด
ค่ะ
เป็นโพสต์แบบว่าก็เป็นกระดาษเล็กๆกับกระดาษโน้ต
ว่า ดู
เอาไหม
ว่า
อุ้ยอุ้ย
ชอบเหรอ
เดี๋ยวฝาก
ก็พวกกระดาษอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
อะไรเอาไปไหนเราอะ
เดินมาเลือก
เอาไปไหนพ่อค้า
เดินมาเลือกเขาบอกเดินมาเลือก
อ๋อพ่อค้าเลือกก่อนนะคะก่อนที่จะออกจำหน่ายนะคะพ่อค้าขอเลือกก่อน
แค่นี้หนูก็เอาได้นะลูก
อันนี้หนูให้แม่ค่ะ
พ่อค้าไม่ไหวแล้ว
กระจกอันนี้
พ่อค้าเต็มมืออะ เฮ้ยพ่อค้า
เฮ้ย เธอยังไม่สวยเธอรีบของกระจกเลยเหรอ
ดูดิดูทำท่า
พวกกระจกมาส่องพวกอะไรอย่างนี้
ส่องอะไรส่องหน้าเหรอคะเวลาแต่งหน้า
แม่อันนี้ขายได้ อันนี้ก็ขายได้
เต็มเลย
ทูอินวันขายได้
เนี่ยเอาไป
แล้วมันจะลืม
เลือกไว้ตรงนี้นะ
โอ้จ้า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 ร้อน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 
เอาแล้วพ่อค้าเลือกไว้แล้ว
เนี่ยน่ารักไหมเนี่ยชอบ
ร้อน
นี่เป็นสีดีกว่าเป็นสี
เสีย นี่น่ารักมากเลย
อุ้ย
เป็นสีเป็นสี
เป็นบ้ากระดาษเหมือนกันเลย
แม่นี่คืออะไร
อะไรไหนลูก
น้ำเหมียวลองแกะได้ป่ะนี่คืออะไรตลับ
เหมือนนิ้วอ่ะ
ตลับแป้ง
กระจกไงลูก
ไหนคะ
กระจกครับ
กระจกเปิดมา เนี่ยดูดิ
กระจกแบบ เวลาพกอะเวลาเพื่อนๆพกอะเพื่อนสาวๆอะ
นึกว่าตลับแป้ง
เฮ้ยแล้วฉันใส่ดินสอป้าอยู่เรื่อยอ่ะ
อายุดูดีนะอะไรนะ
เฮ้ยนี่กระตาชอบ
ดูชอบเจอของดีอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
หุยไหนไหนโชว์แม่ดิ
วงเวียนใช่นะซื้อมาฝากอยู่
วงเวียน
อ๋อ วงเวียนน่ารักเก็บเลยลูกเก็บนานแล้วพ่อค้า
เก็บ
แต่มันเจอแค่อัน
เก็บอีกแล้ว
ทำไมพ่อขาดิ ที่พุงโตจังอะ
เฮ้ยไม่บูลลี่ทำไมอ่ะ
บูลลี่ทำไมครับ ตรงในตัวนี้แม่
ยูมีแฟนเปล่า
ไม่มี
เอาละทุกคน
เอาไปซื้อฝากเอาโตแล้ว
นี่ดูเต็มไปหมดเลยนะ
ยังหวังจะมีใช่ไหม
นี่
บ้วนขนาดนี้แล้วก็หนัก
ไปฝากตอนโต
ฝากตอนโต
โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้เขาเลือกกันก่อนให้พ่อค้าเลือกก่อนนะครับบ๊ายบาย